กราบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วกับป๊อปคอร์นนะทุกคนอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็มาในเกมวัวแห่งโชคลาภนะทุกคนเกมวัวน่าจะเล่นเป็นครั้งแรกนะจ๊ะยังไม่เคยเล่นน่าจะเหมือนอ่าเห็นเขาว่าแบบจะคล้ายๆเกมเสือปะ เออเหมือนเหมือนเกมพี่เสือโดดเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยวันนี้ก็พกทุนมาที่แบบห้าร้อยสำหรับคน ทุนหลักร้อยนะทุกคนอยากจะรู้ว่าแบบทุนหลักร้อยน่ะจะแตกจะอะไรเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะสำหรับทุนห้าร้อยของเรานะเดี๋ยวเราไปกันสักอืม bet สิบบาทก่อนแล้วกันเนาะทุกคน อ่าไป bet สิบบาทเบาๆก่อนเลยดีกว่านะจ๊ะนี่ก็เล่นครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคนดูลงดูลายอะไรยังไม่เป็นเลยนะ เออดูลายยังไม่เป็นเลยนะคะเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะทุกคนคลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะแต่ว่าใครที่อ่าเหงาเหงาว่างๆอยากจะมาตามอยากจะมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับอ่าเว็บนี้ที่ที่ป๊อปเล่นนี่คือคือเขาแจกมีกิจกรรมกิจกรรมแจกเคดงเครดิตอะไรเยอะแยะมากมาย ตามได้นะจ๊ะแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกคนหนุ่มๆสาวๆเอาอันนี้คือโดดแล้วเหรอจนกว่าจะหมุนชนะหมุนซ้ำจนกว่าจะหมุนชนะ คืออะไรอะงง งงอยู่งงอยู่ งงอยู่ยังไม่รู้ใจเย็นๆ <laughs> ยังไม่รู้เลยทุกคนมันแตกไง ลุ้นซองแดงปะ โอ้มาแล้วทุกคน โอ้โหเดี๋ยวว่า หนึ่งร้อยคูณสิบก็หนึ่งพันบาท super mega ไปเลยจุกๆเออมาแล้วนะเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มเข้าใจแล้ว <laughs> อ่า หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะ ต้องส้มปะทุกคนก็คือมันต้องเหมือนกันทุกตัวใช่ปะ อ๋อ มันต้องเหมือนกันตรงกลางมันต้องเหมือนขอบด้วยใช่ปะทุกคน อ่า งงนะถ้ามันไม่แตกมันก็จะหมุนอย่างนี้เหรอ วายได้ป่ะทุกคนอ้าวมาแล้วแบบนี้ อ่าสามสิบคูณสิบเข้าไปนะจ๊ะสามร้อยบาท <laughs> ไม่เยอะนะแต่ก็ได้อยู่ทุนห้าร้อยนะแม่มาแล้วนะจ๊ะ เออนี่ไงแตกแบบงงๆอ่ะเข้าใจปะ <laughs> แตกแบบงงๆเพราะดูลายยังไม่เป็นเนาะแตกยังไง เออ อ๋อเขาเก็บไว้ อ่าไปกันต่อเลยนะจ๊ะ นี่ไง น่าจะมาอยู่นะทุกคนดูจากการแตกของเขาเขาก็น่าจะมาอยู่นะ เออ มาอีกแล้วเหรอ เอาไม่โดดเหรอ เอางงอยู่ งงอยู่ทุกคน เดี๋ยวเพิ่ม bet เลย ไม่ชอบโดด เอามาแล้วมาแล้วแม่ โอ้โห ซองมาเต็ม คูณสิบอีกแล้วครับ จุกจุกแตกไปอีกพันจุกจุก จุกจุกเพิ่ม bet ไปแล้ว เพิ่ม bet ไปแล้ว อ่ะ สัก bet ห้าสิบแล้วกัน ไปนะ ไปแบบจุกไปเลยนะ ไปแบบจุกกันไปเลยนะจ๊ะทุกคน เอามาอีกแล้ว bet เท่าไหร่ เมื่อกี้เราเพิ่มเป็น bet ห้าสิบปะ อ้าว เล่นครั้งแรกจ้าแม่ เล่นครั้งแรกดูลงดูลายไม่เป็นเลย ดูลงดูลายไม่เป็นเลย อ้าวแตกไปอีกสองพันนะ สองพันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่ไง เราต้องรู้จักเล่นเกมอะไรใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเล่นบ้าง เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะจ๊ะ คูณสิบมาอีกแล้ว มันต้องหมุนได้ตัวแพงป่ะทุกคน ส้มเหรอ นี่ไง ซองแดงอย่างเงี้ย ซองแดงอย่างเงี้ย เออ มาอยู่ แตกน้อยอะ หกพันแล้วนะแม่ หกพันแล้วนะจ๊ะทุกคน เออ ใครที่อยากจะแตกหนักแตกเต็มแบบนี้นี่ไง มาทุกดอก ก็ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะทุกคน เออ มาอีกปะ เดี๋ยวเพิ่ม bet ใส่เลยเนี่ย งงๆแบบเนี้ยชอบ งงๆแบบเนี้ย <laughs> เออ เนี่ยมันยังไม่แตกนะแม่ เดือดเดือดปะทุกคนอยากเดือดเดือดปะ นี่ไง ดอกนี้คูณสิบเข้าไป พันห้านะ เอาแบบเดือดเดือดนะทุกคน เอาแบบเดือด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 เพิ่ม bet ดีกว่า bet สองร้อยได้ปะ เอาเป็น bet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  สองร้อยแล้วกัน ขอ bet สองร้อยสัก อืม แค่นี้ หรือว่าแตกเราก็จะพอเลยนะ เอาจริง อ้ามาอีกแล้วนะทุกคน bet สองร้อยก็เข้า scatter เลยปะ เออ ก็เข้าเลยปะ เออเอาสี่เอาสี่ เอาสี่ bet สองร้อยอะ เราเริ่มกันที่ bet สิบนะทุกคนจนตอนนี้เราสองร้อยแม่ เอ้ยทุกคนซองแดงมา ซองแดงมาเต็มช่องครับโอ้โหสองพัน คูณสิบแบบนี้ก็สองหมื่นจุกจุกโอ้ bet สองร้อยแม่ สองหมื่นจุกจุก เออเอาสิใครอยากจะตามนะทุกคนตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด่วนๆเลยนะจ๊ะ ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะคลิกกันเข้ามาได้เลยเพราะว่าวันนี้พี่วัวปังมากพี่วัวปังมากปังไม่ไหว พี่วัวปังมากแม่ เข้าอีกแล้วเข้าฟรีอีกแล้วเข้าฟรีอีกแล้วโอ้โหซองแดงแล้วทุกคน ซองแดงแล้วแม่โอ้โห ได้อยู่นะได้อยู่นะเกมเนี้ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวหมดเดี๋ยวอ่ะฟรีรอบนี้ก็จะไปแล้วนะทุกคนเพราะมันก็แตกจุกแล้วอะเนาะ เดี๋ยวฟรีรอบนี้ก็จะไปแล้วนะจ๊ะ อ่ะได้ส้มได้น้อยอ่ะส้มได้น้อยเนาะทุกคนก็แตกไปแล้วที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูนะ ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอเจอกันคลิปหน้าเนาะเกมหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดู bet เท่าไหร่คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ทุนห้าร้อยนะย้ำว่าทุนห้าร้อยแตกไป สองหมื่นเจ็ดพัน นะแม่ใครอยากจะตามก็ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย